สวัสดีครับผมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีรวยได้นะครับอยู่กับผมgunnapatเช่นเคยครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ เช้านี้ครับจะพาไปทานปลาหมึกบดครับของเจ้าของร้านใจดีที่อดีตนะครับผมเคยเป็นเด็กแว้นเกเรที่จังหวัดพิษณุโลกและที่บอกว่าใจดีนะครับเพราะว่าเขาสอนสูตรน้ำจิ้มสูตรเด็ดฟรีเพื่อให้คนเนี่ยมีรายได้ครับ นี่ครับพี่ปอเต้เจ้าของร้านปลาหมึกบดซิ่งที่แปลงมอเตอร์ไซค์ที่เคยขับแว้นเป็นเด็กเกเรมาขายปลาหมึกซิ่งเลี้ยงครอบครัวเปิดมาได้สองปีแล้วครับสโลแกนของร้านคือเน้นขี่ไม่เน้นขายพี่ปอเต้สืบทอดธุรกิจปลาหมึกซิ่งตั้งแต่สมัยลุงป้าแม่และมีน้ำจิ้มรสเด็ดที่ทำมาจากน้ำผึ้งได้สูตรมาจากจังหวัดนราธิวาสซึ่งพี่ปอเต้ยินดีสอนสูตรนี้ให้ฟรีกับคนที่สนใจเราไปคุยกับพี่ปอเต้กันเลยครับ สวัสดีครับพี่ปอเต้ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่การผมปอเต้ปลาหมึกซิ่งนะครับนายอนุพลจำประดิษฐ์นะครับอายุสามสิบสองปีครับเป็นเจ้าของร้านพี่ปอเต้ปลาหมึกซิ่งครับ
ใช้งบลงทุนเท่าไหร่ครับในการแปลงมอเตอร์ไซค์ที่เคยขับแว้นมาเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ขายปลาหมึกซิ่ง
ไม่แพงหรอกครับถ้าเราเอาพ่วงไปใส่กับรถเนี่ยเราไปจ้างช่างใช่ไหมครับก็ประมาณห้าร้อยบาทครับแล้วก็ทำแผงปลาหมึกขึ้นมาทำที่วางเตาที่วางถังที่วางเครื่องบดขึ้นมามันก็เสียอยู่อีกทั้งหมดอะใช้ไม่เกินพันนะครับเฉพาะค่าทำพ่วงแล้วนะครับไม่รวมอย่างอื่น
แม้จะนำมอเตอร์ไซค์มาขายปลาหมึกซิ่งนะครับผมแต่ว่าพี่ปอเต้เนี่ยยังคงคอนเซปต์เด็กแว้นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ ครับพี่ก็ทำก็แบบเราไม่มีตังค์ไปจ้างเขาว่ามันแพงนะพี่ผมเคยไปถามช่างตามร้านเครื่องเสียงอ่ะก็เลยนึกไอเดียเปิด TikTok ดูครับก็เขาสอนทำว่าทำแบบไหนแบบไหนอย่างเงี้ยทีนี้ผมก็เลยโพสต์เลยโพสต์หาดอกลำโพงเบ็ดเสร็จนี่รวมๆประมาณพันแปดร้อยบาทครับค่าลำโพงผมทำไปนะทำเองนะ
มอเตอร์ไซค์ปลาหมึกซิ่งมีอะไรขายบ้างครับ
เริ่มต้นเลยจะมีปลากระเบนหวานนะพี่เป็นกระเบนแท้นะครับขายทั้งตัวและขายเป็นไม้เป็นไม้ก็เป็นไม้ละยี่สิบบาทสามไม้ห้าสิบแล้วก็จะมีปลาหมึกนะครับปลาหมึกก็จะมีไซส์ยี่สิบบาทสามตัวสี่สิบสี่ตัวร้อยสามตัวร้อยแล้วก็จะมีปลาหมึกกระตอยครับเป็นไม้ละยี่สิบบาท
เทคนิคในการย่างปลาหมึกที่ร้านพิเศษยังไงครับ
ปลาหมึกร้านผมเนี่ยคือย่างแล้วบดแล้วนะครับแล้วก็มาย่างอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้มันกรอบและหอมครับบางทีเราก็เหมือน take care ลูกค้าครับถ้าลูกค้าดัดฟันมาผมก็จะถามแต่บางคนไม่ดัดฟันมาผมก็จะไม่ได้ย่างเพราะว่าบางคนเขาไม่ชอบกินกรอบอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีทาโร่ครับทาโร่ก็จะมีรสบาร์บีคิวกับรสดั้งเดิมอย่างเงี้ยห่อยี่สิบบาทย่างให้แถมน้ำจิ้มอย่างเงี้ย
ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งของที่ร้านเนี่ยคือน้ำจิ้มมีทีเด็ดยังไงครับ
ก็จะใส่น้ำผึ้งเป็นหลักครับน้ำตาลเกลือมะขามเปียกแล้วก็ชูรสครับแล้วก็รสดีไก่ครับ
ได้สูตรน้ำจิ้มมาจากไหนครับ
เราไปอยู่ที่นราธิวาสมาอยู่หลังเงี้ยครับเมื่อก่อนนี้แล้วทีนี้ก็ที่นั่นเขามีบางขายปลาหมึกครับแล้วสูตรที่นั่นคือบางเขาใส่น้ำผึ้งครับคือศาสนาอื่นกินได้ครับเพราะว่าไม่ได้ใช้รสดีหมูครับเราก็จำและนำมาใช้แล้วเรารู้พักรักจำมาเขาไม่ได้สอนผมนะครับผมก็จำเข้ามา
ยอดขายต่อวันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะอยู่ในเกณฑ์อยู่วันหนึ่งก็แปดร้อยบาทครับถึง สองพันห้าร้อย บาทครับต่อวันครับ
ขายเวลากี่โมงถึงกี่โมงครับ
เวลาขายจะแค่อย่างผมเนี่ยอะสองทุ่มครับถึงห้าทุ่ม
ปลาหมึกซิ่งเนี่ยซิ่งไปขายที่ไหนครับที่ขายดีที่สุด
ผมจะวิ่งขายพวกตามร้านเหล้าเป็นหลักครับหรือว่าตามงานบวชงานลิเกงานมวยแต่อย่างเงี้ยได้เจอผมแน่
อยากทราบว่าปลาหมึกที่ดีในการนำมาทำเป็นปลาหมึกบดเนี่ยควรจะมีลักษณะยังไงครับ
จะต้องขาวและต้องเป็นรูปใบโพดีๆเลยครับต้องและจะต้องผิวแบบขาวๆไว้ก่อนครับไม่ดำครับถ้าดำเอามาขายไม่ค่อยดีครับพออยู่ไปสักพักมันก็จะเสียครับต้องมีหนวดทุกตัวด้วยครับปลาหมึกเนี่ยสำคัญเลย
ที่พี่ปอเต้แนะนำการเลือกปลาหมึกหรือว่าเลือกผู้หญิงครับเนี่ยต้องผิวขาวรูปทรงดีแต่ว่าติดอย่างเดียวคือต้องมีหนวดนี่แหละครับ พี่ปอเต้ยินดีสอนทำน้ำจิ้มปลาหมึกบดฟรีไม่หวงสูตรเหรอครับ
ผมเริ่มมาจากการที่ผมไม่มีและผมเคยไปขอเขาเขาไม่ให้ผมแล้วทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดเราขายได้เราเลี้ยงครอบครัวได้เราอยากยกตรงเนี้ยเอาไปใส่ความคิดให้กับคนที่เขาไม่มียินดีสอนนะครับเข้ามาหาได้
และหากใครอยากได้สูตรฟรีจากพี่ปอเต้นะครับต้องติดต่อพี่ปอเต้ยังไงครับ
ก็ตอนนี้ก็มี Facebook นะครับสละโสดที่โขดหินครับทักมาได้ตลอดครับ
ความรักของพี่ก็เหมือนปลาหมึกบด ไม่ว่าน้องจะกด บดขยี้ยังไงพี่ก็ไม่ยอมแพ้ พี่จะสู้ถึงที่สุด เจอพี่สักตั้ง